สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยพามาตามในทางของแม่ไพนะครับเพิ่นฝันวันศีลใหญ่พี่น้องฝันเจ้าที่ผู้เก่ามาบอกเลขสามตัวนะครับแล้วก็เลขสีแดงลอยมานะครับ จากฟ้ามาหาเพิ่นเลขสองตัวแดงจึ้งครึงเป็นเลขตัวใดก็ลองไปติดตามในทางของแม่ไพด่วนๆเลขวันศีลใหญ่เจ้าที่มาบอกแล้วไปติดตามกันเลยครับ ครับแม่ไพครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
มื้อนี้มาตามแม่ไพเนาะ
ค่ะ
จ้า
หลัง หลังวันไผ่ไง บุญเขาเอิ้นหยังก็บุญ
บุญออกพรรษาติ
บุญออกพรรษา
ออกพรรษา แล้วก็ตักบาตรเทโวเนาะ
ตักบาตรเทโว
เป็นบุญเป็นศีลใหญ่เลยนะครับ เพิ่นก็ฝันดีอยู่บ่ ก็ต้องมาถามเบิ่งเนาะ
จ้า
ถามหลายจ้อยวัดก็มาได้วันน่ะ ว่าไปเนาะสองรอบจะไม่ตื้อวันน่ะ พอนำหาเพิ่น
มาแต่เช้าพยาบาลว่าเพิ่นไปเบิ่งพี่น้องเพิ่นป่วย
อืมก็เลยบ่พ้อกันก็เลยมาได้มื้อนี้เนาะ
คำจังมา แม่น
นะครับก็เลยได้มื้อนี้เนาะ รับในทางของแม่ไพ่ก็สิมาพ้อกันแล้วล่ะ นี่ผมมาแตหน้าได้เนี่ยหาทะเลล่างเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งกัน
หาลักล่ะ
ขี้ตมติดคาเนี่ย เออเราเว้ย ขี้อยากขี้ตมกับผู้งามก็เราหน้ามันหน้านำใจนี่เพิ่นว่าเขาเราซั่นดอกเพิ่นว่า
เป็นไผเราก็เป็น
ช่วงขาวน่ะนะเพิ่นเปลี่ยนตมนะ
เราก็เป็น คนขยันเนาะ
อืม
ขี้ไล่ก็สร้างซะซั่นดอกว่าแต่น้ำใจดีใจงามซั่นดอกว่า
ไผ
อื
ว่าแต่ใจดีก็พอแล้ว
ม มาเอ้ยพันเทียบเพิ่นดีนะ
เราคน
น้ำใจมัน
แต่ว่าเราก็ใจดีเลย
ขยัน
น้ำใจมันสิขาวสะอาดเด้
เหรอ
แม่นอยู่เนาะ
เออ
งามงามแตะลูกจูบ่หอมบ่สิว่า
เออ
ก็มีแน่นอนยายเนาะ
แม่น
แม่นห่าลางคนผู้บัก
เออ
งามปานใดกว่าเจ้าของงามก็ยิ่งขึ้นซั่นตั่ว
งามติ
อืม
ญ้องแต่ก็แฮ่งเฮ็ดไปแล้ว
ย่องเฮ็ดไปทั่วเจ้
แม่น
บ่สู้
คนสิไล่บุกเวียกน้ำใจซะมาดีแท้หั้นบัดนี้
บ่สู้คนขี้ร้ายเนาะ
โอ้ยผู้ใดมาก็ถามผู้ใดมาก็เอิ้นตั่ว
เจ้ขี้ไล่เกียกต้มมันคักเนาะยาย
โอ้ย
เอาวันนี้ว่าเขาเรียกเรียกเฮาวันนี้
อืม
ยายวัดศีลใหญ่ฝันว่าได
วันศีลใหญ่ก็ฝันว่า เขาให้อีกอยู่เดะมันมันสิแม่นตัวใหม่เดะบาดนี้สิบอกให้เด้อแต่อย่าฟ้าวลงเอาดอก
ว้ายเอาลงตัวเนาะมาแล้วมาเสียนำ
เฝ้าจั่งใด
ถ้าลงมื้อนั้นไหม
ว่ามันสิซื้อลืมให้ได้ก็เขาได้รถให้บ่ได้ก็บ่ได้
มันสิ
เชื่อสิมาฮอดมือเรียกว่ามันไปเบิ่งทีละพันสองพันหนึ่ง
แม่น
มันบ่ได้เงินตัว
ถ่ายหลาๆมันคนบ่ค่อยเบิ่งแหมยายไผ
มันบ่ได้เงิน
เลขเลขมันออกสูง
อือ
นั่นล่ะบ่แม่นดอกเธอจำได้บ่เที่ยวสี่หกเฮาก็
เนาะมันหลาๆเนาะ
สี่หกก็ละลาก็บ่เป็นเงินแม่นบ่
เราก็ถ่ายมื้อเลขออกเลยเนาะอือ
เออมื้อใดล่ะมันบ่ค่อยได้เงิน
มันคนเบิ่งน้อยแหมยายไผ
แต่ฝันดีเฮาก็ เฮาก็ให้เขาเจ้าไปจับก่อนเฮาต้องมาเสี่ยงเอาทีหลัง
อืม
หาพี่น้องไปซื้อไว้หาเขาเจ้าได้เงิน
มื้อสุดท้ายคนเบิ่งน้อยคนบ่ค่อยเห็นเราถ่ายไว้แต่เนิ่นๆก็สิ
อืม
มันก็มันก็แม่นมื้อไล่เนาะ
ดีกว่า เออ
อืม
คนบ่ค่อยเบิ่งมันมันบ่
<laughs>
มันเสียโอกาสเนาะแม่งดอกเพราะว่า
มันโอมันโอกาสมันน้อย
เออฮอดมือมามันก็จุจะ
มันเป็นจั่งให้น้อย อั่น มื้อฮอดมื้อนั้นเด้
เนาะคือบ่ให้เนิ่นๆให้ให้แบบด่วนๆพู้นเนาะ
ข้อยก็งึดคักอีหลีเดะ
เฮาอธิษฐานเอาเนาะ
อืม
ลองบอกกับเพิ่นอธิษฐานขอเพิ่นตัว
อืม
ว่าอยากได้แต่เดินแหน่อย่าให้ลาหักหลาย
อืมเออ
ให้ลาหลายมันบ่มีผู้ซื้อนำ
เอ้ย
เฮาก็คนทุนน้อยมันเป็นทุนหลาย
จะมันน่ะ ปลอมตัวมาเป็นขี้คันคากงวดก่อนก็ไล่ออกก็บ่ออกไม่ซี่คืนก็บ่ออกก็ไล่ออกพุ่นออกไปทางพุ่นยังบ่อยากออกแหม บัดนี้มาฮับมาหายไปโดนเติบแล้วจังไดจังมาง่อยรถอันคันนี้แม่นี่แหม
เออมาออกเหล้าเนาะหาเก่าเนาะ
ปาดทั้งเก้าห้าทั้งห้าสี่
ออกเหล้า
ทั้งวันพุธกับวันศุกร์นั่นนี่แหม
อืม
มันออกลาว
เมื่อย
มือเข้ามาไทยไหมไม่ตื่นมือ
หกห้าสี่
วันที่หนึ่งเห็นไหม
ไม่เจ้าทายเอาไหม
มันออกลาว
ละมือมันออก
มาออกเหล้าเงิน
ออกเล่าเก้าห้า
ออกเหล้าเก่าหาน้ำแรง
เก้าห้ายังบ่
หมดต่อมามาออกสี่หาอีก
เต็มเต็ม
หมดจะมาก็ออก
วันศุกร์มาออกอันหกห้าสี่
อืมเนาะ
หกห้าสี่
มันมีไพ่ถึงแม่นเหล้าแล้ว แล้วจะมาน้ำเหล้าเราดูดูเถอะอันนี้
มันจะมาย่ำออกมันยังได้ตัว
เนาะ
มันอยู่สองคืนกับบ่ออกมันยังมันสะยานมันตัวใหญ่หลาย
เอา
แม่มาจับออกแน่มันมาอยู่นี่สองคืนมันกับบ่ย่ำออกคอยเลยไปจับไปจับไหนกับบ่ย่ำออกมันก่อไว้มันบ่ย่ำออกก็ดึงซะว่าซั่นมันเอาตีนเล็บมันก่ออันตะแกรงของเขานั่น
โอ้มันเอาขาเกาะ เออ
มันเอาออกเลยตะแกรง บัดนี้ก็จับได้ก็เลยออกไปข้างนอกก็เลยไปไว้หม้องกำแพงนั่นเบิ่ง
ไป
เต้นตำปากข่อยบักแห้งไหม
อืม
เต้นตำปาก
เปลี่ยนมันเนาะ
กระโดดขึ้นสูงๆเห็นไหม
เออเต้น
เออจะมาออกทะเบียนรถดูดิ
เอ้า มันบ่อยากออกมันบ่อยากเมียบ้านบ่บ่อยากหนีไปไสสิมาอยู่อีหยังซั่นดอกว่า ไม่โศกติซั่นดอกถามพร้อมเด้
เออ
ไม่โศกติว่าซั่นดอก
กล้อง ก็ออกเลขรถดีๆเนาะ
ว่า เออ
ออกเลขรถถึงเล่าสอง
หลายเที่ยแล้วนี่มีแต่ลาวเด้นี่
เล่าสองงวดซ้อนเนาะ
บ่แม่นเลาสิให้
ก็ว่า
เอา
แม่นลาว
เอาบัดนี้ยายเฮามันเฮาว่าเก่าโดนละเขาจะสิลืม
ข่อยว่าคันข่อยฝันเกี่ยวรถนี่ของเจ้าเป็นลาวเด้อข่อยบอกให้
ติ
เออเอาอยู่ฟ้าปากลาวกับลาว
อืม
เอาฝันใหม่ก่อนมันโดนแล้ว
ลาวก็ลาว
อืม
ว่าพี่น้องสิลืมมันมันหาที่แล้ว
แม่นอยู่
ท่านได้เลขอยู่
เอาเฮ็ดซั่นเขาจะเปิดเพลง
เอาพ่อใหญ่
ฟ้าวเฮ็ด
ยายฝันว่าได้ล่าสุดเนี่ย
อันล่าสุดเนี่ยเพิ่นมาเพิ่นมาให้ว่าจังซี่เด้อ เพิ่นมาให้ว่า
แม่ก็เปิด
เลขนั่นมันสิมีหกกับเก้า หกเก้าเจ็ด
หืมเพิ่นว่าบอกไหมเห็นบ่
แม่น
บอกมื้อใดนี่
คือ
มื้อคืนนี่เห็นบ่
แม่นหกเก้าเจ็ด
หกเก้าเจ็ด
เลขสองตัวเอาเอาสามเจ็ดเนี่ยเด้อ สองสองตัวสามเจ็ดเนี่ยเด้อ
เดี๋ยว
สามเจ็ดนี่
เพิ่นมาบอกมื้อคืนนี่เนาะ
งาน
เพิ่นว่าไงเอาเว้าฟังไหมนะ
อันเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นบอกว่าเลขงวดนี้นั่น มันมันสิมีหกกับเก้าให้เอาหกเก้าเจ็ด
อ่า
หกเก้าเจ็ด
อืมสามเจ็ดมาใส่บ่เนี่ย
อันสามเจ็ดเพิ่นให้สองตัวสามเจ็ดนำเด้อ
ราศีติ
ว่า
สองตัวพร้อม
สามเจ็ดนำเด้อ ให้กลับเอา
อืม ครับว่าบอกความ
แม่น
เป็นผู้จังได
ว่ากับผู้เก่านั่นละ
ผู้เก่าเนาะ
มาเสียโอ้ป๋าโพนมาได้งวดนี่
คือ
ป๋าโพนมึงกึ่งมาเลย
เจ้ หาพลไว้เสียใส่บ่ใส่เสีย
เสียเสียผาดบ้า
โอ้เป็นผู้เฒ่าบ่
กับผู้เก่านั่นละ
ผู้เก่าเนาะ
อืมขี้โพนบักไง <laughs> ป๋าโพนมา
ที่รัฐบาลไทยเนาะคือว่าว่านไหนหมอรวยมาได้ได้เลขลาวเดี๋ยววัน
โอ้ยเด็กเล่าเนาะ
หนึ่งวันได้ติ
เมื่อวานนี่ได้เลย
ฝรั่งเด้
สามเก้า ฝันว่าเพิ่นมาให้เลขพ่อใหญ่หมัน อันเลขเอาไว้นำอันอันพ่อใหญ่เฮียเจ้าน่ะเด้ออันสามเก้าพะนะ
ถึงก็บอกพี่มันไว้บอกคอยว่าซั่น
บอกจังไดเพิ่นสิรู้จักเพิ่นลืมเป็นกะดอก
เจ้
อืม
เขียนไว้ก็ได้ตัวใส่กระดาษไว้ตัว
เจ้าสิรู้จักติ แต่คนมาหาเพิ่นยังเว้าไปทั่วอยู่
หมู่บ้านพากันมากับแม่ไผ่เอาแม่ตุ้ย
มาอยู่เดะมื้อวาน
ทางบ่ได้แม่ตุ้ยอันแม่ไผ่ไปยาพี่น้อง
ว่าเพิ่นไปเบิ่งพี่น้องเพิ่นป่วยแล้วว่า
อืมก็เลยบ่ได้สามเก้าเนาะ
จ้ะ
ว่าซั่นได้เลขลาวสามเก้าเต็มๆเลยว่าเนาะ
ว้ายสามเก้า
มันออกมื้อวานนี่
เออ
อืม
สามเก้า
สองเลขสองตัว
เสียดายเนาะ
เพิ่นมาบอกว่าเลขกันน่ะมาบอกว่าอีน้องไผ่หมานเด้อเด้
หนึ่งไหม เออสามเก้าพะนะ
สามเก้า อืม
บัดนี้ว่าสามบัดนี้อันที่มันเลขหยังบ่สเลขสองตัวนี่ว่า
บัดนี้มาไม่บอกล่าสุดนี่เนาะ
ว่า ว่าสามเจ็ดนี่แหม
บอกมาบอกไม่ล่าสุดนี่หกเก้าเจ็ด
แม่น
มันคือบ่ตัด
มาเอาสองตัวมาแล้วหกเก้ากับอันเก้าเจ็ดนะเอาสองตัวนำแม่เด้อ
ตัดตัวนี้ อืม
ให้กลับเอา
เก้า
ตัวก็มีเขียวด้วย
บ่แม่นบ่กลับซื้อเลขเขาต้องกลับล่ะบ่กลับตับแตกเพิ่นว่า
เห็นไหม เห็นไหม
ตัวมื้อวานน่ะติ
อืม
อือเก้าเนาะ
สามตัวตัดเลยไพ่คือว่าเลขสามเจ็ดมากเลยก็
อันสามเจ็ดมันลอยมานำอากาศมันมาก่อนมาก่อนผู้นั้นมาก่อนผู้มาบอกมันมาก่อนมาจั่งซี้ล่ะมาจั่งซี้ล่ะสองสองตัวเด้มาจั่งซี้ล่ะโง่มาจั่งซี้สามเจ็ดแดงใจไฟฮะ
ที่
อืม
สามเจ็ดตรงๆเลย
ลอยมากน้ำอากาศอ่ะ
มันมันลอยมานำอากาศจั่งซี้มันเป็นตัวเลขเจ็ดกับสาม
เจ็ดกับสามอันไหนมาก่อนกัน
สาม
สามมาก่อน
แม่นสาม
แล้วก็เจ็ดมาก่อน
แม่นมา
ตัว
โอ๊ยมัน
นำกันมานำกันแต่ว่าสามออกหน้า
สีใด
โอ๊ยมันมันมาทีละตัวติ
สีแดง สีแดงคือปากกาแดงเรา
แม่นบ่มันลอยมาทีละตัว
อืม
มานำกันคู่นั่นแต่ว่าแต่ว่าอันสามมันออกหน้าน่ะ
อืมเอาน้ำกัน เออ
มันออกมาจั่งซี้
สามอยู่หลักใด
หลักร้อย
หลักร้อยเนี่ยเอาหลักหน่วยก็
หลักหน่วยนะ
จักมันหน่วยร้อยเขาบ่ไว้จักนี่มันมาก่อนแหม
หลักหน่วยหลักสิบตัว
จากหลัก
สองตัวแหม
เออ
สาม
สามหลักเจ็ดสิวะเอา
แม่น นี่มันมาจั่งซี้นะมาจั่งซี้งอมาจั่งซี้นะ
อืม
ปิดตาบ่เห็น
ต้องเห็นพ่อ
แม่เขาเห็นแดงแค่ไว้แป๊บเดียวแป๊บเดียว
พ่อใหญ่ตามา เออพ่อใหญ่ตามาเดี๋ยวบัดน่ะ
เออผู้นั้นเพิ่นนั่งนำมากวนนำมากวนตัวเลขมาก่อนเอามันอีหยังเนาะเอากูบ้านเขาได้เลขแล้วมาตอนนั้นยังมาบอกตัวนี้อยู่ไหม
เดี๋ยวมาบอกสามตัว
ได้มาบอกสามตัวจังมาว่าเอาสามเจ็ดนำเด้อ
สามเจ็ด อืมตัวแดงนี่คือ
สามเจ็ดมาก่อนหมู่เลย
โอ้ยสามเจ็ดร้อยมาควันเลยเนาะหาฟันดีครับ
เพียงแต่ว่าก็คือปากกาแดงเฮาเนี่ย
ครับ
อ่าสามตัวตัดเด้อพี่น้องเนาะ
ให้กลับเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเออ
ครับเอาเนาะ อืมสิเรียกว่าครับตับแตกเด้อ
เลข บ่กลับมันก็ตับแตกโบราณเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะถ้ามันโดยมากมันจะออกตัวกลับ
เออเดี๋ยวให้นี่ล่ะมันบ่ค่อยออกละ
จ้าโดยมากมันจะออกตัวกลับแน่เด้
อ่ะเบรกก่อนไปเถอะอ่ะตามนี้เด้อนะครับเนาะ
จ้า
ล่าสุดแม่ไพ่ฟันมาขึ้นล่าสุดเลยนะครับคือหกเก้าเจ็ดเจ้าที่คนเก่าเสียว่าใส่ขี้โพยังไงมันว่างวนนี่
โอ้ยายป้าป้าเสียมาเสียผาดป้า
เอาพา อืมเสียพาดบ้านเนาะ
แม่น
มาบอกอยู่ใส่ยาย
บอกอยู่เฮียนนี่ล่ะ
บอกอยู่เฮียนเนาะบอกว่า
จ้างวดนี้
งวดนี้สิมีตัวใดก็
มันสิมีหกเก้าเจ็ด
อืมงวดนี้สิมีหกมีเก้ามีเจ็ดจังซี่บ่
แม่น
เว้าเป็นเว้นวรรคบ่
บ่ว่าเป็นว่าดิ
วางเลย
เก้าเจ็ด
หกเก้าเจ็ดไปเลยเนาะ
แต่ว่าเจ็ดนั่นมันสิมีสองตัวน่ะมันสิมีสาม
สามเจ็ดจังซี่
สามเจ็ด
อืมเอามาเลยก็ได้ตัดให้หกเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดเป็นสามตัวตัดเด้อนะครับเนาะ ส่วนที่เพิ่นบอกก็คือหกเก้าเจ็ด ตามนี้เนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ชัดบ่ไม่ตุ้ย
ฮะ
ชัดบ่
ชัด
ชัดแล้วก็เฮ็ดเป็นแต่เฮ็ดยากเฮ็ดแค้นแท้เนาะ
บ่มันบ่นั่นมัน
จักไปหลังไว้หลังอยู่
มันบังตัวเลขมือ
เอองงแงกงงแงกงงแงกอยู่
เจ้าคือเวียดแทงๆนั่นนี่
เอาแต่บ่เห็นหมอเฮ็ดจังซี่ล่ะมันเห็นเลข
เอาตามนี้เด้อนะครับมาบอกไม่ล่าสุดเมื่อคืนนี่ล่ะหกเก้าเจ็ดเด้อนะครับก็สามเจ็ด
บ่แต่มันเห็นเลขพอ
เออคืนวันพายใหญ่น่ะเพิ่นบอกสามเก้าอยู่นำพยาบาล
ค่ะ
สามเก้าตัวเดียวเลย
โอ้ยเสียดายมากวัน
เสียดาย
เมื่อวานนี่
บ่พอกัน
ถ้ามันมา เอฟ ซี ก็สิไป
ใหญ่ปะโทรมา
ได้เรียกเล่าเนาะ
เล่นลาวเนาะ
น้องปะโทรมาไปเบิ่งคนป่วยโอ้ย
เสียดายเสียดาย
คือน้ำมารวยกระสอบกัน
อืมเอาแม่ไพ่กำลังแม่นเล่าแล้วเดี๋ยวสิบอกให้แม่ไพ่ขอเล่าเด้อบัดน่ะ
ขอเล่า
เออเฮาจะได้เลข
มันจังได้เงินไว้เนาะ
มันสังเกตหลายเที่ยได้แม่ไพ่เริ่มขอเล่าหลายเที่ยเด้อ
เขาว่ารถกันนี่หลายเที่ยเลย
อืมหลายเที่ยแล้วนะครับอืม
หลายก็เลยไทยอีก
ก็เลยก็เลยคือว่าต่อไปสิขอแม่
อันนี้มันออกอันนี้มันออกเต็มๆเลย
ให้แม่ไพ่ขอเล่าให้อยู่
อันหก
อีแม่
หกฮะ
เจ้าขอเล่าข่อยเด้อบัดเนี่ย
ไม่จักแล้วจะมาสิ
อธิษฐานเอา
จักสิลาวสิไทยเหรอวะ
เฮาอย่าปากอย่าปากฟัง
เออ
ทานขอ
ฟังมาเลย
ว่า
น้ำก้อนสินอนก็อธิษฐานโอ้ยเทพบุตรเทวดา ปู่ย่าปู่มาให้โชคให้ลาภประจำ ลูกหลานก็เงินบ่พอใช้ก็ขอเลขลาวหน่อยเด้อ เออวางชี้เห็นไหมเฮาเว้าซี่เพิ่นต้องให้เฮาเด้
อืม บ่มีหรอก เมื่อวานก็ไปยืมอาหารไปกระสินธุ์น้ำมู
อืมเห็นแม่นแล้ว เอาสิพาไปเบิ่งเรื่องรถเพิ่นเดี๋ยวสิว่าตัว
อืมเต็มเต็มเลยมันออกหกหาหกหานั่นเนาะ
อืมนี่นี่ นี่ขี่ ขี่ ขี่ตำปาดขอรถเพิ่นเห็นบ่เนี่ย
หกหาสี่ไหม
ครับ
ปาดก็บ่ยอมออกเดี๋ยวไผ
งวดวันที่หนึ่งเขาทายมาเห็นบ่ มันออกเข้าหาบ่
เออ
ต่อมาก็มาออกหาซีเห็นบ่ไม่ตุ้ย
เออมันออกเก้าหาเต็มเต็มมัน
ค่ะ
อืม
มาออกหาสี่
เข้าหามาออกหาซีออกเล่า
อืม
เก้ากับหกมันตัวเดียวกันธรรมดามันจะเป็น
ได้มาขึ้นนี่พุ่นแล้วเนาะ
เออ
ที่คันขาดขึ้นรถเพิ่นบ่ยอมออก
อืมประมาณ
มันย่ำบอกอีหลีเลย
เหนียวคัก
โซเพียบ่ล่ะ
อืม
อืม มันย่ำบอกอีหลี
อืม
มันบอกนี่เนาะมันบอก
เอ้ยข่อยว่าข่อย มันก็หางวดแล้วนะเพิ่นว่าเพิ่นให้หาแล้วเด้เพิ่นบอกแล้วเด้อเพิ่นไล่ไว้อยู่ดิ
เจ้ งวดผ่านบ่เขาเนาะ
ตำราของเพิ่นอืม
งวดผ่านบ่เขาได้เนาะ
อันเพิ่นว่าเขาแน่บ่เขาแน่ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าสิให้เฮาบ่ให้เฮาขาดได้ได้อยู่
โอ้ โอ้ใช่บ่ขาดก็สิมีเขาแน่มีรถแน่อยู่
ว่าจั่งซี้ แม่นมันก็บ่แม่นคือคือกันกับเฮานี่ล่ะ
มึงเฮาหันสามเก้าเขาเล่า
โอ้ยคือเขาเล่าวคักว่ะ
บ้านเฮามาเอาเล่าเนาะ
เสียดายเนาะ
เออว่าอะไรอ่ะ
เสียดายคักอีหลีเลย
เออว่าอะไรอยากให้แม่ขอเพิ่นนั่นล่ะมันต้องขอเป็นจริงจังลักษณะได้มีเจ้าน้อยเราได้เงินหมื่นเงินแสนเราก็
ขอขอ เราขอ
ขอได้ว่าเป็นเรานอนขึ้นซื่อๆเด้
ก็จังว่านี่แหล้วเอาเพิ่น
แต่ยังว่าบอกให้เจ้าขอนี่ล่ะ
ขอเอา
เพิ่นว่าได้หาแล้ว เมื่อคืนก็มาบอกกันก็ยังบ่ได้ซื้ออีกอะเห็นบ่
อันนี้ว่าไหนนี่
บ่มื้อนั้นแหม
อันนี้ว่าไหนนี่อันนี้ขอไทยขอลาวเนี่ย
อันนี้ก็จักสิเป็นไทยเป็นลาวแหละแต่ว่าเพิ่นมาให้จั่ง้ซี้อืม
โอ บ่ฮู้แสดงว่ามีสิทธิ์เป็นไทยลาวได้ไหมตุ้ยว่าซั่น
คันคันมันแล้ว แล้วเบิ่งสิเว้าให้ฟังเด้อ
บ่รู้เนาะ
เอฟ ซี รวย
ครับ
คันมันออกอันอันตรงกับมื้อมื้อเลขลาวเราก็ต้องซื้อลาวไว้ก่อน
เออนี่นี่นี่
ไก่อันใดเป็นเลขนั้นแม่นบ่
เออ
นี่
มื้อมื้อเลขคันคันเลขไทยออกท่วมเลขลาวมื้อเลขลาวออกแม่นบ่
โอ้
แล้วว่าไก่อันใดไปอันนั้น
เราก็ต้องเอาลาวไว้ตั่ว
แสดงว่ามื้อนี้ได้ลาวนำเนาะ
อืมนั่นล่ะ
เพราะว่าลาวสิออกก่อน
หาหาเที่ยมันเว้นมาใส่ลาวจั่งซี้แหม
เอาเด้อพี่น้องมือลาวมื้ออื่นเด้อนะครับวันศุกร์นี่
นั่นล่ะ
อย่าลืมลองมันเด้อนะครับเพราะว่าล่าสุดนี่ออกสามเก้าเลขลาวเนาะ
อืม แม่น
กาสิมาลาวต่ออีกก็ได้เนาะ
จักจักสิลาวสิไทยแต่ว่าให้เฮ็ดจั่งซี้นะคันเลขไทยเราโทมกันจั่งซี้ก็ ให้เราเอาอวยใส่ลาวนำแหน่จั่งซี้แหม
ครับผม
คันมันโทมกันกับมื้อมันเดะ มื้อเดียวกัน
ตามนี้เนาะ
ค่ะ
ลองลาวมือนำเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
แม่นเราก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้เดะ
เพราะว่าไก่อันใดไปอันนั้นยายไพว่าไก่เลขลาวก็ไปลาว
จ้า อืม คันมันโทมมื้อกันสมมุติว่าเลขไทยออกวันวันศุกร์
เอา เอาแม่
เลขลาวก็ออกวันศุกร์จั่งซี้แม่นบ่เราก็เว้นมาใส่ลาวนำแหน่ อันเลขตัวนี้ตัวใดก็ช่าง
เอาอีเมีย
มาจ้ะ
สรุปเฉยฟังอีกทีหนึงได้ว่าฝันวางใด
เราสรุป
สรุปว่าเพิ่นก็ตั้งยางสิมาบอกกันล่ะ คือกันกับ
เสียว่าใส่เป็นผู้เฒ่าอ่ะ
เป็นเป็นผู้เฒ่าเสียบ่ใส่ฝาโพนหูถูโสมาเพิ่นก็มาบอกตัวนี้ล่ะ
มาหอนเฮียนมาใส่
มาฮอดนี่ล่ะฮอดเรือนหน้าประตูนี่
หน้าประตู เพิ่นเลยวางได้บ่เนี่ย
สิสิมาบอกให้มันครบยี่สิบงวด
อืมอืม
อืม อืมสิมาแต่ว่าสิแม่นบ่แม่นก็แล้วแต่เด้
เพิ่นเลยวางได้บ่เนี่ย เอาว่าฟังได้เลยตัวเลข
สิเว้าให้ฟัง
ตัวเลขไหม
ตัวเลขเนี่ยก็หกเก้าเจ็ด
เออ
เพิ่นบอกกันน่ะบัดนี้อันสองตัวน่ะเอาสามเจ็ดใส่เด้อ
อืม
เจ็ดมันมีอีก
เออเออจะ
มันว่าจั่งซี้
บ่ได้บอกว่าไทยว่าลาวแม่นบ่
บ่ได้บอกว่าไทยว่าลาวเด้คันมันท่มเลขลาวเราก็จั่งว่า
คือทนเวลาจังมื้ออื่นนี่ก็ซื้อรถ
แม่น
แม่นบ่ความหมายอะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ต้องว่าเลขไทยเลขลาว เพราะว่าคันมันท่มกันจังหวะเลขลาวมันสิออกจั่งซี้
คือจังมื้ออื่นเนี่ยเนาะ
เออ
ค่ะ
เฮาก็ซื้อเอา
แม่นมันก็เป็นเลขหวยคือเก่า
ครับครับเอา
มื้ออื่นนี่แหล้วมันสิออก
อืมมันลักษณะจั่งซี้แหม
ครับครับ
เพิ่นสิให้มันครบยี่สิบ
เข้าใจแล้วเนาะ
ค่ะ
เอาซะเด้อพี่น้องมื้อลองเหลือเล่าเด้อนะครับงวดก่อน
เออมันก็มันก็มันก็สิแม่นแหน่บ่แม่นแหน่แม่นบ่มารวย
งวดก่อนมาบอกสามเก้าตรงๆวันนี้ก็น่าจะมีโชคอีกดอก
มื้อวานนี่แหมมื้อวานนี่แหมข้อย
โอ้ยข้อยก็ไม่ต้องหลายรอบบ่พอเจ้าซื้อ
ข้อยคิดนำหมอรวยคือหยังเดะอั่นข้อยไปกาฬสินธุ์
คือบ่โทษโทษก็คือโทษดีแท้น้ำเมา
บ่ได้เอาไป
โทษแต่ยามเมา
ชาร์จไว้
<laughs> คิดฮอดมารวยแต่น้ำเมาไว้เลย
ปานเพลงอีอั่น <chuckles>
ชาร์จไว้นะ
เอาเอาสำหรับอีแม่ขอบคุณหลายๆโชว์ๆกันมันครับสวัสดีครับ